สบายดีพ่อแม่พี่น้องอากาศยามเศร้าพี่น้องเไยเดี๋ยวมาเพื่อนกันสรไปเอาน้ำเอาน้ำเมาหนึ่งเข้าเหยียเย็ดกินปัน่นเขาเจ้ากินและะ้วกัเบิ่งว่าเมืน่อนี้เพีน่น้องจะมีกิจกรรมยังไงเนะาะบอกเพื่อนเสร็จยังไงบอกเพื่อนกันซีดูน้ำจนบางเทืยงมื่อแรงคนละบอกเพื่อนสั่งสิกับทีแรกว่าสินอนต่อนอนอีกจะคืนหนึ่งแต่ว่าอัดสิบได้นอนพี่น้องอัดสิได้เมื่อตอนแรงเนาะ มีแต่เสียงนกเด้ยู่นี่คนนอนอยู่นี่เลยเดินไ้ฝันดีอยู่บ่รับฝันดีอยู่นเนาะมีผ้าห่มตุ้มแล้วก็ไข่แน่นเนาะมีผ้าห่มมาห่มแล้วก็ไข่แน่แบบนี้เ,เปิดเช้าเมืดมืดแล้วนาะอ,อยากหลับเขาจะเปิด ไปเอาน้ำก่อนบัดนี้อึ๊บแปรงฟันเนาะล voilà. ้างหน้าแปรงฟันพี่น้องเอ้ยู่บ้านเพิ่นกันสิไปเอาน้ำก่อนบัดนี้เอาน้ำมาน้ำมาเลยเพื่อนมาเสือเข้าเอามามามาหนึ่งเข้าจะไม่กันสิไปเยี่ยมอีกครอบครัวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งเข้าปลาไว้ซุกแล้วเราเพิ่นกันสิไป ไปหาอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่มีลูกสามคนนะเนาะเบื่อ่ากเจะเห็นอย่างกเจะนอนตื่นหรือยังไออันคนเมื่อกี้นี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากนอนแต่ครอบครัวนั้นเปิดเพลงเสียงดังตึงแต่เ้าเสาะเปิดเพลงเอ็มทีสามที่ได้มานั่นแหละได้มาจากอันเพื่อนบริจาคมาแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเือหนึ่งเนาะกระสิมีแต่เสียงนกเสียงหนูห้องพี่น้องนกกดนก,กน,นั้นห้องไหลนกแถวนี้ไหลถ้าเกิดว่าก็าเจ้าบเปิดเพลงนี่บวกกวนนี่แห้งยามเศร้านี่แห้งสีไหลนกตอนเศร้าๆตอนที่ก็เจ้ายังโบได้เปิดเพลงน่ะเสียงนกนองนนเซลเซลอยู่กเจ้าสิมักปเปิดเพลงฟังเพลงพี่น้องเลยนี่เพื่อนกระสีเดินทางย่างอีเงินหลังหนึ่งไปบึงครอบครัวหนึ่งครอบครัวลูกแม่ลูกสามเนาะ ลูกสามคนว่าเพื่อนดีตื่นหรือยังพี่น้องไปบุ่งกันแจ้งแล้วปกติคือเจ้ากระตื่นเศร้าได้กระเจ้ากระตื่นแต่เศร้านะตามที่บราเพื่อนเคยมาทีหนึ่งนะกสิมีอยู่วันเฮื่อนสองหลังที่มุ่งสังกสีพี่น้องี่ีันมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนอุปถัมมาเนาะแล้วก็เงือนเฮ็ดซื้อสังกสีมา เดืเงินให้เพื่อนแล้วก็มีสองหลังคาที่ยังอยู่แบบดังเดิมแล้วก็อีกสามหลังคาอยู่นทิงจอมผู้อ,อยู่ไก่หรือมื่อวันนี้แล้วเพื่อนสิลุงมาเอาวันเครื่องคลองบริจาคที่เพื่อนยังอยู่รังเดิมอยู่แบบที่เพื่อนอยู่ดังเดิมเดี๋ยวเพิ่นเบาเพิ่นสิบห้าไปเพี่อ้งองอันนี้็สิมีการเปลี่ยนแปลงตามที่สอบถามันน้องนูนมาเพื่อนบอกว่าโบลลอน โบอลอดโล่เพื่นวะก็หมายความว่าแปลว่าโบอันโบวัวแล้วโบวัวในการเละาะย้ายบโบอลอดโล่โบอลอดย้ายเราวะหอบเครื่องหอบของเราวะก็คือโบวัวในการย้ายย้ายเงินย้ายซานแบบนี้เลยจากอยู่นี่เป็นดังเดิมอยู่นี่ตลอดอยู่นี่โดดโดน่แต่เก่าเลเขาเจ้าอยู่ย้ายอยู่ในเดียวลกล้วย้าย แล้วก็บ,บอนเก้าที่บนถูกเป่าขึ้นไปกัง่ายเนาะก็แยกกันแต่เก้าเขาจะอยู่ตรงกันแปดครอบครัวเดี๋ยวนี้เราจะง่ายลงมาที่สี่ครอบครัวแล้วก็ง่ายขึ้นไปเพิ่มขึ้นสี่ครอบครัวสบายดีเนาะน้องยังบเตื่นน้องยังนอนอยู่สามคนอยู่นี่นี่ผู้หญ,ญิงจะาหน่อยลงไปกินข้าวด้วย จะลงไปกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยเสียดอันแนวอยู่ไปกินแนวกินท้าสองคนนี้นอนนี่พรมตัวนี้เราพมที่อันค่อยเอาให้ตอนนั้นะนะเนาะพมสักแล้วส,สักมือนเนี่ยสักล้วเนาะพรมอืมแห้งแล้วก็พมพรมตัวนี้ก็อุ่นเบาเกินมารอบนั้นเบาเกินเห็นกระเจ้าอันบุม้มพรมก็เลยสละพมตัวเองนี้ให้กระเจ้าพี่น้องเลย เขาสารเพิ่นก็นได้สองซอบควรนี่อันนี้เห็นอันนี้จูดสะก้อนจูดสก้อนเห็นมันเป็นแปดแล้วจังปลูกพักปลูกเนี้ยอ,อันแกน่นหมักสลีแก่นยางบุมีก็ไปเอาอยู่ในบ้านฮูเนะไปเอาอยู่บ้านเนี่ยอือเอาอยู่ในบ้านแล้วในพักในอย่างละค่อยเกามาทำมาให้นี่มักเพชรนี่ มะเพืออันนี้จะกระปุกได้ที่นี่เจ้าเจ้าไปแกะแกะเอาในมัน,อนเอาในมันเอาในมันว่านใส่นานใส้ใส้นานแล้วก็หดน้ำหดน้ำมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ลกลกเอาไปปลูกแบบน,นี้ปลูกเป็นโคมอือปลูกเป็นขมุนเนขมเมาแล้วก็หดน้ำหดเมื่อละเท่อก็ได้น้ำหรือถ้าเกิดว่ามันกับเมื่อละซองเท่าหดตอนเศร้าตอนแรงแต่ถ้ามันโบมันหด โบลอนฮดกับฮดเมื่อละเทอก็ได้ฮดลอยก็ได้สีฮดตอนเศร้าก็ได้ฮดตอนแรกก็ได้ดีแท้แลยฮดตอนเศร้าดีกว่าฮดพักอืมเพราะว่าแดดออกมามันถึงแดดแล้วมันมันมันได้กินน้ำแล้วมันบวเหี่ยวฮดตอนเศร้าเอาเนาะเดี๋ยน้องนอนละอันพูนี้ซื้อจอมนั่นวะจอมพูนี้ซื้อตอดอีเต็ดพูนันเดะอีตัดอีตอดอันนี้อีจอม อีแต๊ดอีต๊อดเนาะหเ่นยิ้มพี่น้องยิ้มน้องน้อยนี่ผู้นี้นี่ยซื้ออีแต๊ดมาหน่อยจริงๆแล้วเป็นผู้ชายพี่น้องเลยแต่ผนเดินอีเออ่านอนปีนหัวไปทางนั้นเนาะแม่และถึกแล้วนอนปีนหัวไปทางนั้นเพราะว่าทางนั้นมันสูงกว่าเด๋ถ้าปีนหัวมาทางนี้นี่โอ้ปีนหัวปินหาแล้วทางนี้ต่ำอันนี้ต่ำเหรอทางนี้ต่ำ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเศร้าพี่น้องเลยมาเพิ่นมาเลาะมาเล่นน้ำเพิ่นแม่เบิ่งเยี่ยมเยือนครอบครัวสามแม่ลูกได้ครอบครัวนี้อยู่กันสามแม่ลูกอยู่กับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยอยู่กลางป้ากลางนี่เลยกล็คือนี่เป็นป่าไม้เหี้ยเนาะป่าตัวนี้นอนกลางคืนก็จักเสียงอย่างสเสียงอย่างดังก,ก๊กก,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 กก๊กเก๊กเสียงหนูบ่าวนูนก็ไปหายิงหนูก้านหนูแต่หงมันได้หงมันบ่ทัน มี vie, แต่หนูไหวเราปะแถวนี้กลางคืนหนูหวกลางเวรแล้วก็หอกกระแตออกหายู่หากินเนี่ยเ่าเพลินมาแต่ละเถื่อมาเถื่อนั้นกัยยางอ้อมย่างเลาะห่วยนี่ขึ้นไปขึ้นไปวักสูงๆแล้วยังได้ขึ้นโพมุมแม่ไกลได้ใส่เวลาย่่งก็โดนเติบเกือบสิวโมงหนึ่งใส่เวลาย่่งเฉพาอย่าง อันจังน่อยเจ้าอันไปเบิ่งค่อยอันทอดไข่ให้กินเ้อะ่อยสีทอดไข่ค่อยสีขั่วไข่สิเจ้าเราเคยคั่วไข่แม่นบ่สีเจ้าละสิเจ้าเราเคยแต่ต้มต้มกินแม่นบ่ไข่ฮะเคยแต่ต้มเนาะต้มแล้วก็มากินก็เข้าเข้าเลยแต่ว่าตอนนี้ฮะมีน้ำมันมีน้ำมันแล้วค่อยสีทอดไข่่อยสีขั่วไข่แล้วเจ้าเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเฮ็ดใส่หม้อฮะจักน่อยละไปเ food, people, ้อะเอาลูกไปเลยไปเบิ่ couples, ง เราเจ้าจังสีเห็ดเป็นบัตรค่อยเมื่อเราเจ้าจังสีเห็ดกินเองเป็นเห็ดเองเป็นไปเบิ่งค่อยเห็ดก้อนเบิ่งค่อยเห็ดให้เบิ่งก้อนเนาะเนี่ยตื่นแล้วอีตอดตื่นแล้วจอมอีแตดอีตอดเนาะสื่อเพิ่นซื่อน้องเพิ่นนอ่ไปก่อนเด้อแล้วตามไปได้ไปพี่น้องเลยบอกเพื่อนก็สิสอนเพื่อนนั่นเห็ดอยู่เห็ดกินไปกินข้าวเด้อ ลงเมื่อกินข้าวได้กินข้าวล้วกินข้าวอยู่วุ้นหนึ่งเข้าว้ท่าแล้วเห็นอยู่เห็นกินท่าข้าเจ้าเราพี่น้องไง อ่าสบายน้องพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะกะวังว่าเพลงที่อยู่ในเพปิดๆนี้สิบติดขกิทธิ์บอกเพื่อนก็นได้ถ้าเกิดว่ามันติดบอกเพื่อนก็สิพิษมันบทติดแล้วก็โชคดีไปเปินเปิดเพลงฟังเพลงนี่ะพี่น้องอันนี้อยู่แบบดังเดิมเลยนี่แต่ว่ามีผ้าบัตรมมุงเนาะตัวนี้ตัวนี้มีผ้ามุงผ้าบัตรมมุงก็สีดีเนี่ยบุถึกฝนปกติเขาจะใส่สใบตอง นอนจะนอนนี่เนาะจะนอนบนนี่ลำกล้วยนี่โอ้บเย็นหลังบ่เย็นอยู่บะนอนไปนอนต้นกล้วยเลยได้พี่นอกเอาต้นกล้วยมันเลียนเลียนเลียนกันเลยต้นกล้วยเท่าไหร่ประมาณสิบต้นเนาะเก้าต้นสิบต้นนี่แหละเอามันเลียนกันนอนกินกับกินกาแฟไปบอกแล้วคอยไปบอกเราแล้วจะน้อยให้เรามา มากินข้าวไปบอกแล้วสมบูรสมเนื่อไปบอกแล้วอืมไปบอกมาแล้วอันจักน้อยแล้วค่อยสีทอดไข่เด้อค่อยสีข,ข้าวไข่แล้วสิเจ้าไปเบิงวิธีการเฮ็ดบรรจังเฮ็ดเป็นนะบัดค่อยโอยู่นะบัดค่อยเมื่อบ้านแล้วสิเจ้าเฮ็ดกินเองเป็นอืมบอกเพิ่นสีอ,อันทอดไข่ทอดจืดไข่พี่น้อง กินไข่ปั่นข้าเจ้ากินแล้วให้ขาเจ้าอันไปเบิ้งอย่งสีหูว,ว่าเห็ดกินเพราะว่าขาเจ้าเห็ดบบเป็นข้าเจ้าเสียดเป็นแต่ต้มเนาะเห็ดเป็นแต่ต้มกิน <c oughs> เห็ดแต่ต้มกินไ <c oughs> ข่เห็ดอย่างอืน่นเลยเห็ดบบเป็น <c oughs> เดี๋ยวไปเบิ้องแล้วค่อยเห็ดให้เบิ <c oughs> <ๆ>้งเพราะว่าไข่นี่เห็ดเ <c oughs> ห็ดได้หลายหลายอย่างเห็ดได้หลายแนวหลายอย่างแต่สีหูแต่ว่าต้มเนาะหูแต่ตัวต้มฮะเดี๋ยวบ่อกรนสิพาไปเบิ้งอีกอัน งงเงືອນຫຼັງຫນຶ່ງເຮືອນຫຼັງນັ້ນເດີ້ເພິ່ນດັງຝ່າຍຟຽງຢພິ່ນເັງລ້າງນแปຍັງນໍດພິນພາດຂ້ອບິ່ງນັງກ່ນຂຈົກໍຊູ່ແບນ້ອບລຮືນເຮນລານັ່ມກ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มมีเสียงส่งเสียงเนี่ยเพราะว่าผนดที MP3 มาได้ลำโพงบลูทูธมาเนาะ <S <S ฟังผ่านเมรูการ์ดหลังหน้าแปลงฟันเหมือน,นเนาะหลังหน้าแปลงฟันแล้วปะ <S <S แปลงแล้วเนาะ <S <S แปลงถูกขค้วแล้วเนาะ <S <S ถูกแค้วอืถูขยว,แ,ขวแล้วแปงแลแปง,ลปงฟันคุณผู้ชมเนาะแปลงฟันภาษาไทยน้องบ่าเพื่อนก็วอาแปลงฟันได้เพราะบ้านบ้าเพื่อนนี่ติดกับฝั่งไทย และอีกอย่างหนึ่งพ่อปู่พอ่อของพอ่ออันเบ้าเพื่อนนี่เป็นคนไทยเป็นคนนครพนมคนที่ติดอยู่ในแดนไทยสิสลายส,สิว้าใส่คำวูาไทยอันใดที่มันเป็นคําไทยนีก่กะบูดามาเนาะพี่น้องเนาะกับมันก็เข้าใจกันนั่นแหละเป็นอย่างการเพราะว่าคนไทยกับคนลาวกับบ้านอ้ายมเมืองน้องที่จริงแล้วเขาเป็นคนอันเดียวกันที่จริงนะเพียงแต่ว่านําของแบ่งกันสื่อเป็นอ้ายเป็นน้องกัน แต่เก่าสิเจ้าข้ามไปฝั่งไทยมันบะข้ามไปอยู่ฝั่งไทยแล้วเขาบ่ให้อยู่คนไทยบ่ให้อยู่เขาไล่เจ้าหนีเขาไล่ี่บเขาบอกว่าอย่ามาอันนี้มันเป็นอันนี้มันโบแม่นบ้านเจ้าเขาแบบนี้บะเขาจับเขาเขาเขาเคากบะเออเขาไล่เขาไล่นี่ทหารบ่ไล่นี่ทหาร ทหารใส่แดมเนาะทหารยามเนาะเขาเห็นเขาเห็นเขาเลยบอกว่าบบต้องมาแต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นแผ่นดินไทยเขาบอกแบบนนี่ป่ะดินไทยเออเพราะว่าเพราะว่าข้ามห้วยไปนี่เป็นดินไทยแม่นป่ะดินไทยแน่ข้ามไปเป็นดอยหันแดงลุงหันแดงเออเพราะว่าดินติดกัดเลยเนาะเราเราบุ้งว่าเป็นดินไทยดินลาวแม่นป่ะบันนี้บันนี้หูแล้วแม่นป่ะบันนี้ไปสิไปอยู่ป่ะโบไปแล้วป่ะฮะ บ่ไ,ไปแล้วนเนาะไปแล้วเขาสิจับเนะาะ <laughs> อยู่พี่เอาอยู่ฝั่งลาวเอาเนะาะทางลาวก็ได้อ่อยู่ฝั่งลาวเอาอยู่ฝั่ง <laughs> ไปฝั่งนั้นแล้วเขาจับออทหารไทยจับทหารกับอาาคนไทยทหารกับคนไทยอเออเพื่อนบอกว่าทหารจับเพื่อนบ่เพื่อนข้ามเคยข้ามไปคือเจ้าเคยข้ามไปแล้วมันบะเออข้ามไปแล้วเขาเราเขาเราบอกบะ เขาบอกว่าอย่ามาบอกให้มาต้องมาบอกให้มาไปหาคนอื่นไปหาคนอื่นบอกต้องมาเขาบอกว่าเขาบอกนี้เออเขาว่าบอกอันนี้บอกมาช่วยสิมาตืิมเนี่เออแล้วก็ไปคนอื่นเจ้าจิมูอยู่พื้นนี่เขาบอกว่าให้เขาเออแล้วก็แล้วก็มาตืิมหนึงแล้วก็บรรดาบระมาอืณนั้นปรนนัณนี่ เออไหนนั่นเนาะพี่น้องเนาะท่นั้นน้นองสิงเจ้าย้ายไปย้ายไปมุดมุดมดครอบครัวเลยมดอันกุ้มเลยมันวะโอ้ยังแก<ป>่ยังที่ข,ขวายู่นี้แล้วก็ไปนันแน่กับตอนนั้นแน่หนับไปเออเราไปออแล้วยังมีอยู่ในโยเออนี่เล้วสิเจ้าเราพากันไปสี่ห้าคนห้าคนแล้วก็ไป ไปเออไปไปลงเบิ้งเนาะไปลงเบิ้งเออเออไปลงเบิ้งแล้วก็ช็อตนั้นแลกกิ้วนั้นเลยลงเอาแล้วอันเจ๊อะอันเฮือนลงหาเอาเข้าเข้าก็น้อยนึงโอ้เจ้าไปเจอเฮือนเจอเฮือนคนไทยฮะเปล่าคนไทยแล้วลงไปหาเขาหาเขาเขาเราเอาเข้าให้น้อยนึงเอาเข้าแดกกับอันชุบก้มนึงอมติ่มช้ำนี้แต่ไป เออแล้วเขาเขาก็เลยนี่เขาอะไรไล่นี้เขาไล่นี่คือเขาเออไล่นี่คือเขาเขาว่าบ่มาแต่บ่ต้องมาเออเขาก็ต้องเข้ามาเนยเขาบอกเออเขาบอกบ่ต้องมาบ่ต้องเข้ามาเขาบอกว่าเขาว่านั้นเนี่ยบ่มาแล้วเอออยู่อยู่ทีเลยเออเจอเราบอกว่าบ่มาแล้วแต่เออบ่มาแล้วสิอยู่ที่เลยแล้วก็บ่ไปอีกเลยเออบ่ไปแหละอื ก็เจ้าใหญ่เป็นใหญ่มาเพราะว่ากะเจ้าก็สิบบุหงาใส่แดนเป็นมองใดเป็นมองใดพี่นนองก็เจ้าอยู่น้ำป้าไปเรื่อยๆ้วเพราะว่าป้านี่เป็นบ้านเป็นเพื่อนของกัเจ้าแลวย่าไปเรื่อยๆกับบุหงาเป็นเขตเป็นแดนของของไผ่เนาะแล้วก็ข umm ้ามไปฝั่งนั้นเราเป็นเป็นฝั่งไทยเราไปเจอฝั่งไทยน่านสิเป็นจังหวัดน่านนั่นแหละเป็นฝั่งไทยเพราะว่าสัญญาบุรีติดจังหวัดน่านจังหวัดเลยติดหลายบ่อนอยู่เลยสัญญาบุรีเพราะว่ามันดินยาวไปตามเข้มของเลย เอาเจ้าหน่อยไปกินข้าวเด้อเจ้าหน่อยไปกินข้าวเดี๋ยวค่อยเสื้อเอินเอาข้าบัสั้นกับเจ้ากระย่างไปลิ่นน้ำกันไปกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยเฮ็ดยู่เห็ดกินแล้วก็สีอันจืนไข่ทอดไข่ให้เบื้องว่ตต้องเฮ็ดแบบใดต้องกินแบบใดฮะนปกติสีเจ้าและสิต้มเอมาเม็นบอไข่เออไข่กับต้มอืมแต่ว่ามันมีหลายแบบมีหลายแนวมีหลายมีเห็ดเฮ็ดได้หลายอย่างแล้วค่อยสีจืนให้เบิ้งบัตร่อยเมื่อแล้วละสิเจ้าจังสีเห็ดกินเองเป็นจืนเป็นฮะน้ะ แล้วไปเบิ่งเด้อเออาล้างหน้าล้างตาเอาสบู่สบู here, uh ่ทาหน้ามันจังขาวหน้างามสะอาดมันจังหอมเอหอมแล้วผู้สาวก็มักแหรอไปเล่นน้ำผู้สาวอยากได้เมียอยู่บ่จะได้อยู่บ่เมียเข่าบ่เอาบ่เปลื่ออะไรหรือว่ายังบ่มีคนลมเอาไม่มีคนลมบ่มีคนลมเนาะเออบ่มีบ่มีคนลมบ่มีคนเอาพี่น้องเพราะว่ากลุ่มขาเจ้าเขาสิมีแต่ขาเจ้าได้ กมีแต่อายแต่น้องเนาะเป็นี่อ้ายเป็นอน้องเราเอากันบ่อใดเออเอาบ่อดเอมเอาบ่อดไอ้น้องกันบัดนี้กลุ่มเผ่าตองเหลืองนี่มีมีหลายบ่อนอยู่ปะโอ้บ่มีหลังบ่อนนี่บ่มีหลายบ่อนมีแต่กลุ่มสีเจ้านี่ปะเออกลุ่มสีเจ้านี่เอออยู่บอนอื่นกับบ่มีแต่คนอื่นกับบ่มีเลยบ่มีเนาะเออเหลือกลุ่มเดียวกลุ่มสุดท้ายแล้วนี่พี่น้องไอ้ที่เหลือรถที่อยู่ใส้ชีวิตอยู่แบบในป่าในดงแบบนี้เนาะนี่เลยเงินเพิ่นก็ได้แบบนี้แล้วนี่ มุมแบบนี้แหละใบตองแล้วนี่ใบตองยังเขียวอยู่อันนี้ยังบุเหลืองนี่เอามา,กางกรยืนนี่แล้วก็เสาเดียวได้บางเถ้อก็เงอนเสาเดียวบางเถ้อก็เงอนสองเสาตูปกับเจ้าเ็ษแบบนี้เลยแล้วนี่นอนแบบนั้นเลยนอนอิงหลังขึ้นพูดพ่นแล้วก็จฟีงไฟบัดนี้เรามีพระหอมแล้วก็ไข่แน่และได้พระหอมมาละขอบมกุกขอบใจอันมู่คู่ครักเพลงไอเอายน้องพ่อแม่ลุงป้านาอาเนาะที่ให้มาบริจาคเครื่องของมา เก็ดให้กระเจ้านี่ได้ครับความดีอกดีใจพี่น้องเลยคนที่เบิ่งอยู่คลิปนี้ก็ได้ได้มีความสุขเน,นาะนั่งเบ่งอยู่เส้อว่าหลายหลายโคตรมีความสุขที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือพี่น้องเลยนี่แหละบรรยากาศอยู่ในป่าในอันนี้เลยงามเศร้านี่มีแต่เสียงนกเสียงหนูห้องเนาะแต่ว่าแต่ว่า,วาข้าเจ้าเปิดเพลงแล้วมาเลิไปนเนาะปกติถ้าเกิดบุเปิดเพลงนี่ มันสีหลายนกอะนะออห้องหลายห้องน้องเซลเซลเลยคือมือเช้านี่ห้องน้องเซลเซลเลยเาเพื่อนกับบริจับโทรศัพท์มาถ่ายเพราะว่ามันยังมืดอยู่นะเนาะยังมืดอยู่กห,ห้องหลายแต่ว่าเปิดเพลงเลยมันหลอกเป็นการรบกวนมันมนก็เลยแตกหนไีไปไป,ไปห้องอย้อนอื่นกับ <พา S 1> เจ้าเปิดเพลงแต่เช้าของเจ้าระบบมีเนาะเออบอมีนะเอ,อ,อ,มอ็มพีสามเจ้าระบบมีบ เพื่อนก็อยากน้อยใจเพื่อนก็เพื่อนบอได้เลยเพื่อนวอลก็เบาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเพือพอพ่อนอยากได้เอ็มพีสามอยากได้อันไฟสร้างเอออยากได้รุ่นที่มันมีซากแบตหนะเนาะซากแบตอันซากอันโคมไฟฮะเนาะเออมันจังเวลาโคมไฟฮนเมื่อเขาจังเอามาสร้ากได้ออมันจังบ่ที่ลำบากบ่ยุ่งยากไปสร้างอยู่ในเมืองในเฮือนคนลาวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก็อยากได้เองได้มาสร้างเองอยากได้แบบนั้นตัวนั้น เราเพิ่งเราอยู่ผู้เดียวแบบนี้แต่เก่าเราอาศัยอยู่น้ำไอ้น้ำเอื้อยเนาะแต่เก่าเราอยู่น้ำไอ้น้ำเอื้อยแบบนี้เราไอเอื้อยเราบุลงมาแบบนี้ไอเอื้อยบุลงมาเราจำเป็นจะอยู่ผู้เดียวเอออยู่คนเดียวเอออยู่คนเดียวหากินคนเดียวแบบนี้ครอบครัวนี้เพคนมีผู้เดียวได้พี่น้องไอ้สายโสดแม่เอื้อยบอกให้เอาเมียกับ่เอาบ่มีคนเอาเนาะอยากได้อยากเอาเพาแล้วมันบ่มีคนเอาเนาะบ่มีคนเอามันบ่มีคนเอาเมื่อเพื่อนอยากได้ อันนี้บ่อยากได้นะอันนี้บ่อมีบ่ออยู่บ่อยู่อืมอ่ะบอฮั่นกะอยู่ไปนี่แหละอยู่คนเดียวกะคักไปอีกแบบนึ่งแบบนึงโอ้อยู่หลายปีแล้วอยู่หลายปีแล้วบ่อยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะอยู่คนเดียวนี่เนาะเหมือนอยู่เราก็สิประมาณสามสิบหรือแตพี่น้องไอ้บ่ตามกว่าสามสิบแหละอย่าเป็นโสดมากนี่บ่เคยเันนั่นเลยแหละ พราะว่าเพิ่นบอเคยมีเมียเลยบอเคยได้เมียเลยเนาะไปเดว,ว่อเพิ่นก็นสิเตรียมตัวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินละบัดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยก็สิแป่งฟันน้ำก่อนบัดนี้ถูเขี้ยวน้ำก่อน <c oughs> เดี๋ยวพ่อเพิ่นถูเขี้ยวถูล้างหน้าล้างตากก็ไม่น้องเลยยังบ่ทันล้างหน้าล้างตาเลยเลาะเงินนั้นไปเงินนี้อยู่เนาะ